สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปในช่องเพจไปเรื่อยของเราเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิป สรุปผลการ update patch ประจำวันที่ สิบสี่ นะครับเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ สำหรับ patch นี้เป็นการ update ครั้งใหญ่หลังจากที่ผมได้ทำคลิปก่อนหน้านี้ไปนะครับนั่นก็คือคลิป ที่มีสารจากนักพัฒนานะครับว่าจะมีการ update อะไรบ้างในช่วงครึ่งปีหลังไปจนถึงต้นปีหน้านะครับ ซึ่งได้แจ้งเอาไว้ในคลิปแล้วนะครับว่าในวันที่ สิบสี่ ก็คือวันนี้นะครับจะมีการ update ครั้งใหญ่ในรอบแรกนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือที่เห็นในจอตอนนี้ นะครับก็คือ Mystic Release นั่นเองนะครับในการ update ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็ประมาณวันที่เจ็ดนะถ้าผมจำไม่ผิด ให้เราสร้างตัวละครเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เนาะแล้วในวันที่ สิบสี่ นะครับก็เปิดให้เราได้เข้าไปเล่นนะครับก็มี quest กิจกรรมมากมายนะครับมีสิ่งให้เราได้เข้าไปร่วมสนุกกันนะในส่วนแรกก็ในที่เราเห็นก็จะเป็นในเรื่องของการ update นะครับในส่วนของเอ่อ ตัวละคร Mystic นั่นเองอ่ะเดี๋ยวต่อมานะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็น อ่าก็จะเป็นในเรื่องของ ในส่วนของเอ่อ costume นะครับที่ที่จะมีปล่อยออกมาให้เราได้เล่นนะ นี่ costume นะครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับ update แผนที่นะครับอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับใน คลิปที่แล้วนะครับว่าจะมีการ update แผนที่บาเลนเซียตะวันออกนะซึ่งในแผนที่บาเลนเซียตะวันออกนะครับจากมุมซ้ายล่างตรงนี้นะที่เราเห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ล่าก็คือพิลาคูนะครับพิลาคูนะครับเป็นพื้นที่ล่านะ แต่ไม่ได้ระบุ ซี พี เนาะแต่ วันนี้ก็เข้าไปดูกันนะก็ได้กับ ซี พี สองหมื่น บวกอยู่แหละ นะครับ อ่ะในส่วนต่อมานะครับก็จะ update บอส กวาดล้างตัวใหม่นะครับก็คือกาเวลนั่นเองนะครับ เป็นบอสที่เพิ่มมาต่อจากบอสตัวล่าสุดที่เราได้ต่อสู้ไป นะครับบอสตัวนี้นะครับความรู้ที่ได้จะเป็นในเรื่องของพลังป้องกันเนาะ ก็มาฟาร์มบอสตัวนี้กันได้นะครับ อ่ะ เลยผ่านไปนะครับอย่างต่อมาก็คืออันนี้ก็ใน patch เกาหลีก็ได้มาเหมือนกันนะครับโมเรติแบ็กนะครับโมเรติแบ็กตัวนี้เป็นเอ่อเป็น เขาเรียกว่า สิ่ง อำนวยความสะดวกเพิ่มเติมดีกว่า ผมใช้คำนี้ดีกว่า ก็คือก่อนหน้านี้มันจะมีอัพในเรื่องของเครื่องมือที่เอามาช่วยลดการใช้พลังลดการใช้แรงนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการ ลงแผนที่ทะเลทรายนะครับ หรือว่าการตัดไม้ การหาทรัพยากรต่างๆ มันใช้แรงงานหมด ดังนั้นอุปกรณ์เหล่านี้มันจะทำให้เราไม่ต้องสิ้นเปลืองการใช้แรงงานเลย ในส่วนนี้อันตัวตัว Moretti Bag เนี่ยก็คือเวลาเราให้อาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะเสีย นะครับอาหารไปนะครับ ซึ่งเราจะต้องซื้ออาหารมาเลี้ยงซึ่งใช้เงินเยอะมากนะครับ ถ้าเราได้ Moretti Bag มาเราให้อาหารได้ตลอดโดยไม่เสียใด ๆ เลย นะ ตรงนี้เป็นประโยชน์มากๆนะครับ ส่วนต่อมาก็คือนะ นี่นะครับ เมื่อเราทำเป็น Moretti Bag มาเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นิดนึง นี่นะครับ มันก็จะเป็นระดับชมพูนะ Moretti Bag ก็จะบอกว่า recovery หนึ่งร้อย fullness point นะครับ ก็คือฟื้นฟูได้เต็มร้อยเลยนะ ต่อมานะครับก็จะมีทรงผมใหม่นะครับ hair new hairstyle นะ ก็จะมีของ ฮัสซาชินนะครับ แล้วก็โนวานะ ทรงผมโนวารู้สึกว่าจะ basic เหลือเกินนะครับ ต่อมาอ่ะอันนี้พูดกันยาวนิดหนึ่งนะครับ ว่าในเรื่องของ Class Balance Update Class Balance Update เนี่ยได้ถูกแจ้งไปในคลิปสารจากผู้พัฒนาไว้แล้วว่าการ update patch รอบนี้จะ มีการ rebalance ตัวละครเยอะมาก นะครับในรอบแรกที่เข้ามานะครับ มีทั้งโดน nerf แล้วก็ได้รับผล buff เพิ่มเติมนะครับ buff ในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ skill buff นะ มีการปรับแก้เรื่องของ skill เรื่องของคุณสมบัติต่างๆด้วยนะครับ ที่โดน nerf ไปนะครับก็จะมี Berserker นะครับ Phantasma Phantasma ก็คือ Darkness นะ แล้วก็ Corsair นะครับผมอยากให้โดน nerf มากเลย Berserker Corsair เนี่ยนะครับ แล้วก็ Blade Master นะแต่ผมก็งงว่า nerf Blade Master ทำไมนะครับเพราะปกติ skill มันก็ไม่ได้กว้างขวางอะไรมากมายนะ สิ่งที่ได้รับการปรับนะครับเพิ่มขึ้นนะครับก็จะมีลูปานะ ลูปานะ แล้วก็ไททันนะครับแล้วก็โลตัส โลตัสผมไม่แน่ใจ ว่าเป็นตัวไหนนะ อันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็มีฮันเตสนะ มีซูรานะครับมีแกรนด์มาสเตอร์อืมผมได้ไปลองแล้วนะครับแกรนด์มาสเตอร์นะ ออก skill ไวพอสมควรและดุดันมากนะครับก็น่าเล่นอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับตอนนี้ผมเล่น Mystic อยู่ก็ก็ยังเทใจเป็น Mystic อยู่นะฮะแต่ว่าแกรนด์มาสเตอร์ก็น่าเล่นอยู่นะ แล้วก็ Destroyer อ่ะ Destroyer เนี่ยผมเปลี่ยนคลาสเป็นไททันแล้วตอนมาทำ skill เปรียบเทียบ ระหว่าง Destroyer กับ Titan ว่าใครฟาร์มเร็วกว่ากันเนาะ Destroyer รู้สึกว่า ปรับมาใหม่รอบนี้ จะโหดกว่าเดิมนะครับแล้วก็ ออก skill ไวนะครับ rebalance เรื่องความต่อเนื่องของ skill นะครับขอบเขตของ skill ความรุนแรงของ skill ปืนปืน arm นะครับ gun arm ก็แรงมากแล้วก็ผลการติด burn ของของ skill arm เนี่ยก็ก็ติดได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ เลเว่นเลเว่นนี่ก็ก็ปรับเยอะนะครับปรับเยอะในเรื่องของความแรงของ skill รู้สึกจะปรับประมาณหก skill นะเรื่องความแรงส่วนชายจะปรับในเรื่องของ skill support นะครับ คริมสันลิลลี่ก็จะปรับในเรื่องของ skill ติดตัวนะที่เพิ่มความแรงในการโจมตีไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Windwalker รู้สึกว่าจะรี rebalance skill นะครับประมาณสี่ skill นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็จะเป็นเรื่องของความแรง skill นะครับแล้วก็ เพิ่มความเป็น assassin มากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นผลต่อเนื่องเพิ่มความแรงเมื่อใช้ skill ที่กำหนดนะครับแก่ผู้เล่นนะครับเพิ่มความแรงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแรงเอาเรื่องอยู่นะครับ แล้วก็ Gladiator นะครับก็ปรับผมได้ลองดูแล้ว Gladiator นี่น่าเล่นขึ้นมาเยอะเลยนะครับ Archmage อ่ะอันนี้จากที่รอกันนะครับ Archmage เนี่ยรู้สึกว่าจะปรับในเรื่องของ Balance Skill นะครับแล้วก็ ความต่อเนื่องนะครับความเร็วอะไรพวกนี้นะครับให้มันสมดุลนะครับความแรงด้วยนะครับเพราะว่าโดน nerf ไปหลายรอบมาก แล้วก็รันนะครับรันก็รู้สึกว่าจะปรับในเรื่องของ ความแรง skill นะแล้วก็ ผลของ skill ที่ได้รับเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ฮัสซินนะครับรู้สึกจะปรับ skill เดียวนะครับจะเป็น skill ที่ ทำให้ฮัสชิน ใช้งานก็คือใช้ skill สองครั้งนะครับใน skill ที่ที่มีการปรับนะครับสองครั้งแล้วมันจะเกิดผลขึ้นมาก็คือได้รับ buff นะครับจะเป็นออร่าสีทองขึ้นมารอบตัวนะ ส่วนเฟชเชอร์นะครับก็จะปรับเรื่อง balancing skill นะครับก็คือความต่อเนื่องลด lag delay skill อะไรพวกนี้ความแรงของ skill ด้วยนะครับรู้สึกจะปรับเยอะอยู่ในเฟชเชอร์นะ แล้วก็มี Lancer นะครับ Lancer นี่โอ้โหนะครับต้องบอกว่าหลังจากปรับมาใหม่เนี่ยนะครับ น่าเล่นกว่าเดิมเยอะมากนะครับก็ต้องบอกว่าสุดจัดนะ สำหรับการปรับในรอบนี้ของ ของ Lancer นะครับ ส่วน Invoker ก็จะปรับในเรื่องของผลของ skill ความกว้างของ skill สายฟ้ารวมถึงการ การ teleport ได้นะครับอะไรพวกนี้ความแรงของ skill ด้วยนะครับตัวนี้ ก็ไปลองเล่นกันนะผมว่าปรับรอบนี้ถือว่าปรับเยอะอยู่นะครับจากที่เขาได้รับผม feedback ไปเยอะพอสมควรนะ ต่อมานะครับหลังจากมีการอันนี้เขาอธิบายยาวพอสมควรเนาะผมขอหาจุดเปลี่ยน อ่ะก็มาที่ อ่า quest นะครับ จะเป็นในเรื่องของ quest เอ่อนี่ Mystic Premium Login Event นะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะไม่ใช่ quest กิจกรรม กิจกรรม Login นะครับ Mystic Premium Login นะครับก็ ถ้าเราไม่ได้เติมนะครับฝั่งทางด้านขวาเนี่ยเราจะรับได้ทุกวันเป็นเวลาทั้งหมด สิบสี่ วันเนาะวันสุดท้ายจะได้สเก็ตไอเยรี่หกร้อยชิ้นนะครับก็ ไม่ต้องเติมก็ได้เนาะก็จะได้ไอเทมพวกนี้อยู่นะแต่ถ้าใครอยากได้แบบว่า ไอเทมเพิ่มเติมก็ ก็ พันห้าร้อย pearl White Pearl นะครับ ก็จะได้ ทั้ง สเก็ตไอเยรี่แล้วก็ Black Pearl นะครับ Black Pearl จะได้ประมาณ สามพัน Black Pearl นะครับสเก็ตไอเยรี่ผมนับดูได้ประมาณ สี่พัน ชิ้น ก็โอเคอยู่นะครับ กับ พันห้าร้อย Pearl ก็ได้ สี่พัน ชิ้นนะ ต่อมานะครับ อย่างที่สองนะครับ เป็น Level Up Event นะครับ ก็ตามปกติครับ เวลามีตัวละคลาสใหม่เข้ามาก็จะเป็น Level Up Event ก็ปั๊ม level นะครับ ง่ายๆ ปั๊ม level ให้ถึงเจ็ดสิบนะ เขาได้รับของกันก็จะมี กล่องสัตว์ tier สามนะ tier ห้านะครับ แล้วก็กล่อง skill สามกล่องรู้สึกว่าจะเท่ากับ สิบสอง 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 กล่อง skill เลยนะ แล้วก็จะมีเอ่อ Black Pearl อีก หนึ่งพัน Black Pearl นะครับ แล้วก็ประดับโลกันหนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ เลเวลหกสิบห้า จะได้ใบสร้างตัวละครนะครับ หนึ่งตัวยกเว้นตัวละครที่เป็น Mystic นะ แล้วก็เลเวลเจ็ดสิบ จะได้ costume ทะเลทรายก็คือได้ค่าประสบการณ์จากการลุยทะเลทรายเพิ่มมากขึ้นนะครับ ต่อมานะ ก็จะเป็น Mystic อ่า Launch Launch Shop ก็คือเวลามีตัวละครใหม่เข้ามาก็จะมี shop นะครับที่เป็นของอาชีพนั้นก็ ไปซื้อกันได้นะครับ ก็จะมีซื้อด้วยเงิน silver บ้างนะครับ หรือ Black Pearl หรือว่า White Pearl หรือว่า ค่า ค่าสนับสนุนจากเพื่อนอะไรพวกนี้ก็ไปซื้อได้นะ ตัวนี้มันก็รู้สึกว่าจะ เป็น daily นะ daily นะครับ ก็จะมี weekly ด้วยนะครับ ต่อสัปดาห์ซื้อได้หนึ่งครั้งกับ daily ซื้อได้ทุกวันเนาะ อันนี้ก็ไปช็อปกันได้นะครับ ต่อมานะครับ ภารกิจสำหรับ นักขนของนะครับ ก็คือคนที่ชอบ trade run นะครับ ก็ไปทำภารกิจ trade run level up กันนะครับแล้ว up level ห้าก็จะได้ประดับส้มสองชิ้นนะครับเลเวลสิบก็ได้กล่องสุ่มซูชิสามกล่อง เลเวลยี่สิบก็จะได้แผ่นหินโบราณ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน แผ่น นะครับ แล้วก็เลเวลสามสิบก็จะได้ประดับระดับโลกันไม่ใช่ประดับวัตถุโบราณนะครับ ระดับโลกันเนาะ แล้วก็เลเวลสี่สิบจะได้ กล่องเลือกนะครับ ไอเทมระดับดึกดำบรรพ์นะ สีชมพูนะครับ โอเค ใครสายนี้ก็ไปทำนะ ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะฮะ ต่อมานะ อ่ะ ก็หมดละ เป็นช่วงถามตอบตอนท้าย ก็มาสรุปกันอย่างนี้นะครับว่า ในการอัปเดตของวันที่ วันที่ สิบสี่ นี้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมหลักๆ ก็คือในเรื่องของตัวละคร Mystic นะ แล้วก็ Login Event นะ Login Event แล้วก็มีเรื่องของ Class Rebalancing นะครับ ก็คือ ปรับสมดุลตัวละคร ซึ่งผมก็ตกใจนะครับ การปรับรอบนี้ปรับเยอะมากนะครับ หลายอาชีพที่ทุกคนรอคอยที่ปรับในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีก็ถูกโอนเข้ามาปรับในเซิร์ฟเวอร์ ซี แล้ว ก็ยินดีกับสาย main แต่ละอาชีพของทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ มีแล้วกิจกรรมนะครับต้อนรับอาชีพ Mystic นะก็ไปทำกันด้วยนะครับก็จะได้ไอเทมมากมายโอเค สำหรับคลิปนี้ครับก็ประมาณนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะผมก็ไม่ได้ดูทั้งหมดนะครับทุกอาชีพมันก็ลำบากอยู่นะครับสำหรับใครเล่น main ก็ แนะนำคอมเมนต์กันได้นะครับว่าปรับในส่วนไหนบ้างเนาะก็มาแชร์แชร์กันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องเราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ